สวัสดีคนวันอาทิตย์ดวงรายสัปดาห์ แปดถึงสิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ อาจารย์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ใครมีเรื่องไม่สบายใจดูดวงส่วนตัวได้ เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุย ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบโมงถึงสองทุ่มจองคิวได้ทุกวัน สำหรับตอนนี้วันอาทิตย์อาจารย์ขอเรื่องเดียว ขอเรื่องความถูกต้อง สัปดาห์นี้ไม่ว่าจะมีสิ่งยั่วยุยั่วยวนใจกิเลสตัณหาราคะอะไรใดๆก็ตามแต่ ขอให้คุณคิดถึงความถูกต้องเป็นหลัก เดวิล อย่าทำเรื่องผิดศีลธรรม อย่าทำเรื่องผิดกฎหมาย เพราะท้ายที่สุดมันจะส่งผลร้ายต่อตัวคุณเอง นี่คือคำเตือน เตือนด้วยรัก เตือนด้วยปรารถนาดี ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ มุทะลุวู่วามจะเอาจะเป็นจะทำ สำหรับงานประจำ ถ้ามันไม่เจริญก้าวหน้า มันเติบโตช้า แล้วเริ่มไม่มีใจกับงานที่ทำละ อคติกับเพื่อนร่วมงาน อคติกับงาน บางคนถูกเอารัดเอาเปรียบ อะไรหลายๆอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ ถึงเวลาเปลี่ยนงาน ถึงเวลาโยกย้ายงาน คุณจะมานั่งถอนหายใจ ยืนสังกะตายไม่ก่อเกิด เช้ามาไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่อยากเปิดร้าน ไม่อยากทำงาน แล้วยังไงต่อ งานที่ทำอยู่ ถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนงาน ธุรกิจกิจการหรือร้านที่เปิดอยู่ ถ้ามันไม่โอเคก็เปลี่ยนค่ะลองหาอะไรใหม่ๆ ลองไปทำอย่างอื่นดูนะ ออนไลน์โดดเด่น การประเทศ การต่างประเทศได้ อะไรเทาๆก็ได้นะ แต่อย่าให้ถึงขั้นมันเป็นสีดำหรือสิ่งผิดกฎหมายนะ อาจารย์เตือนแค่นี้ แล้วก็ช่วงเนี้ยกับเพื่อนร่วมงานหรือกับลูกน้องกับบริวารหรืออะไรก็ตามนะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ปากว่ามือถึงไม่เอาไม่สนับสนุนทุกกรณี คุณจะเป็นนางปีศาจร้ายในสายตาคนอื่น เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการประทะ นิ่งได้สงบสติอารมณ์ได้จะดี แล้วช่วงเนี้ยถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงอะรอดูก่อนก็ได้ คุณจะลุยอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องดูจังหวะจะโคน อันนี้เกมรุกนะ ลุยได้เลยน้ำขึ้นรีบตัก แต่อันนี้รอก่อนนะ ช้าๆได้พาเล่มงาม ต้องรู้สถานการณ์ด้วย ความรักอาจารย์พูดเลยนะ ดวงเมียน้อย ดวงเจ้าชู้ ดวงนอกใจ จะนอกกายนอกใจ มีเพศสัมพันธ์ มีอะไรยังไงกับคนอื่น ระวังให้ดีอารมณ์พาไป วันนั้นผมเมา วันนั้นหนูเมา ดูดีๆนะคะ ระมัดระวังคนมีเจ้าของ บางครั้งมาไวไปไว ถ้าตกหลุมพรางไปไม่มีใครช่วยได้ อันนี้คนโสดต้องระมัดระวัง คนมีคู่ก็เหมือนกัน มันมาเหมือนเหมือนกันทั้งคนโสดและคนมีคู่ แต่คนมีคู่เนี่ยมันจะมีปัญหาปากเสียงอารมณ์ร้อนใจร้อนบางครั้งลงไม้ลงมือถึงขั้นตบตี บางทีมันอาจจะมาจากปัญหานอกใจนอกกายนี่แหละต้องระมัดระวังให้มากไม่งั้นครอบครัวแตกแยกนะ สำหรับเรื่องของการเงิน <coughs> อาจารย์เตือนเลยนะ อย่าใช้เงินเกินตัว คนวันอาทิตย์อย่าคิดจะใช้เงินเกินตัวเห็นไหมมันเหนื่อย อะไรที่มันเกินตัวเกินกำลังเนี่ยมันมันไม่ได้ดังหวังหรอก แล้วก็อย่าโลภมาก จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเล่นพนันจะเล่นหวยหรืออะไรใดๆ มีใครเคยรวยไหม อาจารย์เคยถามแค่นี้ก่อน อาจารย์ลองถามแค่นี้ก่อน มีใครเคยรวยจากการพนันไหม อย่าโลภมาก จะเล่นหวยเล่นได้ จะออนไลน์ จะใต้ดิน จะหวยต่างประเทศ หวยลาว หวยฮานอย อะไรก็เล่นไปได้ แต่บางครั้งความหมายไพ่อะ อย่าโลภแล้วอย่าใจร้อน ช่วงนี้เงินส่วนใหญ่มาจากน้ำพักน้ำแรง อาจจะมาจากทางลับบ้าง หรือมาจากสีเทาบ้าง แต่ก็นะ ยังไม่แนะนำทุกกรณี แล้วช่วงเนี้ยขับรถขับราต้องระมัดระวัง อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมหัวร้อนต้องระมัดระวัง ไม่ห่วงเรื่องอุบัติเหตุ แต่ห่วงเรื่องของการจะไปต่อยตีกันบนท้องถนน ขับรถปาดหน้ากันชนท้ายกันต้องระวัง สุขภาพอีกอันนึงระมัดระวังช่องท้องหรืออวัยวะเพศ ความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ มดลูกรังไข่ต่อมลูกหมากอวัยวะเพศทั้งชายและหญิงต้องระมัดระวังหรือความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้ เลขที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงสัปดาห์นี้คือเลขเก้า สีที่ไม่เป็นมงคลนะ คือสีเหลืองแล้วก็สีดำ ใครทุกข์ใจไม่สบายใจ ทักมาดูดวงกับอาจารย์ได้ ใครจะจุดเทียนเสริมดวงชุดละหนึ่งเก้าเก้า สิบสอง กุมภาและ ยี่สิบสี่ กุมภาเดือนนี้จุดสองรอบ ขอพรพระแม่กาลี หรือขอพรพญายมราชเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ใครสนใจทักแชทเพจมานะคะ ส้มมะพยากรณ์นะ สวัสดีค่ะ